ท่าเนี่ยเนี่ย สาม เอฟ กับ สี่ เอฟ เนี่ย
เออเนี่ย
สองท่าแค่นั้นพอแล้วก็ ผ่าหลังใช่ไหม
อ่าเกาหลังเกาหลังเขาเรียกเกาหลัง
เออเกาหลังเขาเรียกเกาหลังไว้อะแล้วก็เขาก็มาเอ็กซเรย์ผ่านเขาก็เอาเลย
F นี่เขาไม่ไม่ไม่มีเกามั้ง
มันก็ผ่านะ
ฮะ
ผ่าสองฝั่งอ่ะเชือกตรงนี้เราผ่าบนนี้
หาเหรอ
อ่า เป็นเชือก support อย่างนี้ไงมันจะเป็น support พวกไฟฟ้านั่นนะพี่
เดี๋ยวถ้า F เนี่ยเขาสอบเชื่อมรางเพน่ะ
ใช่เข้าไปเราไม่ต้องทำอะไรไปเชื่อมรางเทเขาอย่างเดียว
อ่า เชื่อมง่ายอีกต่างหากรางเพแต่ว่ามันเป็นกาวไน
ใช่
ถ้าไปกับเพื่อนน่ะ มันจะมีคนที่ว่า ช่วยเราสะกิดได้ อันนี้มั่งอันนี้มั่งเฮ้ยอันนี้กูมั่งอันนี้กูขาดอย่างเงี้ยมันมันพอที่ว่าจะสะกิดอะไรกันได้อยู่ ถ้าไปคนเดียวนะโอ้มันลำบาก
ไปมันต้องมีเพื่อนมีฝูงไปนั่นแหละไป
พี่แนะนำมันไปหมดแล้วนะบอกว่าให้มึงต่อที่นี่ไว้ แล้วมึงสอบได้ก็ไม่ต้องมาที่นี่แค่นั้น เองก็ต่อที่นี่ไว้ สอบได้ก็มา
ช่างแท็ก เอ บี ดี นี่ก็ชั่วโมงละเก้าสิบแล้วคือช่างแท็กเฉยๆนะ
เขารับเป็นร้อยคนนุ่นเนี่ยตอนเนี้ยไอ้ เอส ดี พี อ่ะพี่แนะนำให้ไปเลย
เนี่ยช่างแท็กเฉยๆชั่วโมงละร้อยอ่ะ
หรือเอง ช่างแท็กมันก็ต้องสอบไอ้ท่อเหมือนกันแหละ ช่างแซกมันก็ต้องสอบท่อเหมือนกัน
สอบไปเยอะมันสอบไอ้สิบเซนเองสอบเชื่อมปริศนา
มันสอบไอ้เนี่ยสอบสองนิ้ว เอ้ยชนกำแพงทำไมไม่หมุนมาวะ
กลัวเหรอ
ออกมาดิออกมาดิ ข้ามมานี่
งานแนวของจะคือ
ข้ามมาเลย
นี่บอลนี่เขาเอามาโอ้ ขี้แตกตายนะช่อง
ข้ามมาข้ามมา ปลายมันกระแทก
ว่าเป็นยังวะ
เอาสู้ๆหน่อย สู้ๆหน่อยเด้
ดูไปแล้ว
<laughs> สู้ๆ
ดูไปแล้วหมดแล้ว
นี่คือการติดตั้งสแตร์
วันดูดูเราแล้ว
เอาเรื่องวัด เอาเรื่องวัด
เฮ้ยไปอย่าไปเดี๋ยวมันวางเอง คนฝั่งนู้นนะอย่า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 ไปนะต้องให้คนฝั่งนู้น เขามัดเชือกมาผิดฝั่ง
เอามาเสียงมาฟังหน่อยวะ แม่ฟังฝั่งเราเลย
มัดก็มัดมาผิดฝั่ง เออให้ฝั่งนั้นเขาจับพอแล้วเองออกมา วางเลย อย่าไปอยู่ใต้ชิ้นงาน
อยากจะนั่งห้าเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยากมีผู้ไรเสีย
ออกมาออกมาเหลือไว้คนเดียวพอ ออกมานี่ จะหนีบเอานั้นนะไม่พ้น เอาไอ้นี่ออกดิหน้ากากหน้ากากเชื่อม แล้วค่อยดึงเข้ามาพ้นแล้ว
เขาเขาเลยพ่อข้าคนเดียวมันเป็นปัญหาแล้ว นี่นั่งร้านทำ มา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 